นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร เดินทางรถเมล์พเนจรตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไป เมื่อกี้นี้คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติและสมาธิได้คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ ใครอยากลองไปใช้ดูใช้ได้นะครับ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนครับผมนั่งสมาธิสัก15นาทีถึง1ชั่วโมง ตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านจะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับผม แต่ถ้าใครมีเวลาว่างก็เดินทางออกไปต่างจังหวัดหรือเป็นวันหยุด หลายๆวันอย่างนี้ครับ ไปถือศีลสัก3วัน7วันครับนุ่งขาวห่มขาวเดินจงกรมนะครับนั่งวิปัสสนาครับถือศีล8แล้วสนทนาธรรมกับพระท่านนะครับเอาที่ใกล้ๆบ้านก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ ลองไปดูแต่ หาวัดที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายสูงอะไรประมาณนี้เพราะว่าบุญไม่มีราคาครับผมเอาเป็นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อความดีที่อยู่ในใจของนักบุญพเนจรครับผม ครับ คลิปนี้เรื่องราวประเด็นดังประเด็นสังคมสะท้อนสังคมอุทาหรณ์สังคมป้องกันภายในสังคมนักบุญพเนจรก็จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ จิตใจของชาวพุทธเราเนี่ยมันเสื่อมถอยไปด้วยวัตถุเงินทองสิ่งของครับผม ศาสนาขัดเกลาจิตใจเนี่ยลำบากมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนลุ่มหลง ในอำนาจเงินทองสิ่งของและความสุขสบายนะครับ ทั้งที่คนเราเนี่ยก็สามารถเดินทางเป็นสายกลางได้ครับ คลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องราวของประเด็นดังที่ เมื่อ เกือบ2 ปีแล้วล่ะครับ ประเด็นของเจ๊อ๋อครับผมเจ๊อ๋อที่เป็นคนดังคราวนู้นนะครับ คือถูกหวยไป90 ล้านชุดใหญ่ครับผม เอาเป็นว่าคนที่จะมีโชคมีลาภ ทางเรื่อง การเล่นหรือนักพนันเนี่ย เอาเป็นว่า คือเป็นความชอบส่วนบุคคลของเขาครับ เราก็คงห้ามใครไม่ได้ว่าจะบอกให้เขาว่าเอ้ยอย่าไปเล่นการพนันเรื่องอะไรนะมันเป็นเรื่องความสุขของเขาคือมันก็คงห้ามใครไม่ได้บางคนเล่นไปเล่นมาก็หมดเนื้อหมดตัวครับบางคนชอบในเรื่องใดมันก็จะมี อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดปัญหานั่นเลยครับ เพราะว่าเอาเป็นว่า ความเชื่อส่วนบุคคลมันไม่ได้เหมือนกันบางคนก็ เชื่อว่าไม่มีนรกสวรรค์บางคนก็ ไม่ได้เชื่อในคุณงามความดีนะครับมันก็คงห้ามไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวประเด็นของเจ๊อ๋อให้ฟังแล้วกันนะครับพอดีเจ๊อ๋อเนี่ย เขาเลิกกับ สามีฝรั่งนะครับ ตอนนั้นที่มาเป็นข่าวดังและไปออกรายการโหนกระแสเลยนะครับก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ได้รับมรดกจากสามีนะครับเป็นจำนวนเยอะเหมือนกัน แต่บอกคร่าวๆก็ตัวเลขหลักร้อยครับไม่ใช่100 บาทนะครับ100 ล้านนะครับผมเป็น100 ล้านนะครับเอาเป็นว่าเขาก็โชคดีทางดวงของเขาอาจจะมีสามีชาวต่างชาติได้ไปได้ชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าคนเรา อาจจะไปคบเจอใครหรือเขามีเงินทองก็ช่วยเหลือกันไปอะไรประมาณนี้ ตัวเจ๊อ๋อเองเนี่ยได้รับมรดกกับสามีชาวต่างชาติด้วยสภาพบุญเก่าของเจ๊อ๋อนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนักบุญพเนจรเชื่อว่า เจ๊อ๋อเนี่ย มีบุญบารมีเก่าที่ทำไว้ชาติปางก่อน จับพลัดจับผลูเอาง่ายๆเขาก็เป็นคนชอบซื้อหวยอยู่แล้วนะครับ ซื้อหวยกับ ตอนนี้คือเขาได้แยกทางกันกับเสี่ยเต้ยครับ ได้แยกทางกันกับเสี่ยเต้ยเสี่ยเต้ยนี่คือสามีคนใหม่ของเจ๊อ๋อ ก็แต่งงานจดทะเบียนกันแล้วครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่พอคือเจ๊อ๋อเนี่ยกับเสี่ยเต้ยเนี่ยเขาก็เป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่จำนวนมากอยู่แล้วนะครับด้วยสภาพบุญเก่าของเขาดวงของเขาทั้งสองคนนะครับก็คือมาอยู่ร่วมกัน ก็กลายเป็นว่าเขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ไปถูกชุดใหญ่ครับผม ชุดใหญ่ชุดนี้ก็คือชุดละ90 ล้าน โอ้โหเงินจำนวนมากครับ90 ล้าน เอาเป็นว่า คือ ง่ายๆครับ คนบางคนเนี่ยมองว่าหากี่ภพกี่ชาติก็ยังไม่ได้เงิน90 ล้านนะฮะยังไม่ได้เงิน90 ล้านหรอกครับหาอย่างนักบุญพเนจรแต่ตัวนักบุญพเนจรไม่ได้หวังเงินทอง เงินทองอะไรนะครับ นักบุญพเนจรเนี่ยเป็น คนที่หลุดพ้นเรื่องเงินไปแล้วก็ถ้าถูก90 ล้านก็ จะทำบุญบ้าง เก็บไว้ช่วยเหลือคนอื่นบ้างอะไรประมาณนี้แต่ก็คือก็ต้องเลี้ยงชีพตัวเองไปนะครับ แต่คือเจ๊อ๋อเนี่ยเขาถูก90 ล้านและเขามีสมบัติเก่าจากสามีที่เป็นชาวต่างชาติ ด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้กลายเป็นว่า ตัวเขาเองเนี่ยพอมีเงินทองให้มองมุมหนึ่งครับ มันเป็นโชคของเขาเงินทองที่เขาได้มาเขาอยากเอาไปกินไปเที่ยวหรือไปอะไรมันก็เรื่องปกติครับ อย่างเหมือนนักบุญพเนจรถูกหวย มาอาจจะ90ล้านก็อาจจะเอาไปกินไปเที่ยวหรืออะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็ จุนเจือกันไปหรืออาจจะแจกคนอะไรประมาณนี้ แจกคนแล้วก็ทำบุญกับเด็กอะไรประมาณนี้นักบุญพเนจรก็จะคิดอย่างนั้นนะครับมันเป็นโชคของเขาและเป็นเงินส่วนของเขาเขาจะเอาไปกินไปใช้ยังไงก็ได้คือ เอาเป็นว่า สังคมก็ วิพากษ์วิจารณ์เขาได้แต่คือลงรายละเอียดกับตัวเงินที่เจ๊อ๋อไปใช้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเขาอยากเอาเงินไปกินไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆก็เป็นเรื่องปกติ แต่ทีนี้มันมีประเด็นดังขึ้นมาเพราะเจ๊อ๋อเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวนะครับ ออกมาให้กับสัมภาษณ์กับข่าวว่าได้เลิกกับเสี่ยเต้ยเสี่ยเต้ยก็คือสามีคนที่แต่งงานที่ถูกหวยด้วยกันแล้วครับแต่งงานกันแล้วก็จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมายได้เลิกกับสามีเสี่ยเต้ยแล้วก็เซ็นใบ หย่า ให้เงินไปรวมกับเพชรกับอะไรไป50ล้านเขาบอกให้ไป30ล้านแล้วก็รวมกับ พวก เพชรพวกอะไรให้ไปนะครับ ก็บอกว่าเลิกไปคือ เจ๊อ๋อบอกว่าคือ ความคิดไม่ตรงกัน เพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญนะครับในไทม์ไลน์ข่าวที่นักบุญไปดูมานะครับเจ๊อ๋อเป็นคนให้สัมภาษณ์ว่าเจ๊อ๋อเป็นคนชอบทำบุญและเสี่ยเต้ยเป็นคนชอบห้ามชอบอะไรอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่า ในฐานะที่ผมก็ชื่อผมก็อย่างที่บอกแล้วครับนักบุญพเนจรผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคือเล่าสู่สังคมแล้วกันเอาเป็นความจริงในสังคมนะครับ สะท้อนกับความจริงของสังคมคือผมจะบอกให้ฟังว่าเวลาเราถูกตอนที่เราไม่ได้เป็นคนดังอย่างสมมุติว่าผมสมมุติแล้วกันคืออย่างตอนนั้นก็คงไม่มีใครได้รู้จักเจ๊อ๋อครับผมไม่ได้รู้จักเจ๊อ๋อคงยังไม่ดังมาก แต่อาจจะมีเงินทองที่ได้ทรัพย์สมบัติมานะครับ แต่พอเจ๊อ๋อมาถูกหวย90 ล้านหนึ่งก็กลายเป็นคนดังเพราะว่ามีคนรู้จักออกสื่อออกอะไรออกรายการโหนกระแสแต่ประเด็นที่สองต้องจำไว้อยู่อย่างหนึ่งครับ พอเรามีเงินทองแล้วคนก็จะหลั่งไหลมาหาเราทั้งที่คนพวกนั้นไม่เคยรู้จักเราเลย หรือญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็จะหลั่งไหลมาหาเจ๊อ๋อ คือผมบอกได้ตรงๆว่า คนเหล่านั้น ไม่ได้มีความจริงใจนะครับไม่ได้มีความจริงใจรัก ให้ความรักหรือความชอบพอใจกับเจ๊อ๋อจริงๆ กลายเป็นคือเจ๊อ๋อร่ำรวยขึ้นมาด้วยการถูกลอตเตอรี่กับเสี่ยเต้ยแต่ทุกคนก็หลั่งไหลเข้ามาเพื่อจะยืมเงินมาขอเงินมาอะไรอย่างต่างๆแต่มันเป็นความพอใจของเจ๊อ๋อที่เขาจะ แจกจะจ่ายอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นแหละครับมันก็เป็นเรื่องปกติคือพอมีเงินแล้วก็อยากทำบุญทำทานช่วยเหลือคนบ้างอะไรบ้างก็ทำกันไปนะครับ แต่เอาเป็นว่าทุกอย่างอาจจะเป็นว่าเสี่ยเต้ยไปห้ามว่าเอ้ยอย่าทำบุญมากเราก็ต้องช่วยเหลือบ้างเป็นบางครั้ง คือเอาเป็นว่าคือการที่คนเราอ่ะ ร่ำรวยมาด้วยฟุกแต่ตอนเราไม่รวยเราต้องมองย้อนกลับไปด้วยนะครับ นักบุญพเนจรจะให้อุทาหรณ์เลยครับเราต้องมองย้อนกลับไปว่าตอนที่เราไม่มีเงินทอง หรือไม่มีอะไรเลยทำไมไม่มีคนมาหาเราอะไรประมาณนี้ก็เหมือน เสีย ที่รปภ.ที่ถูกหวย30 ล้านนะครับ คือตอนไม่ถูกหวยเนี่ยทำไม ไม่มีใครมาหา ไม่มีใครมาหาพอถูกหวยมีแต่คนมาหามีแต่คนมาหลอกครับมาหลอกเอาเงินทองอะไรประมาณนี้ ทั้งที่ตอนที่เป็นรปภ.ก็ไม่มีใครรู้จักเราอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ทีนี้ ตอนนี้ก็ ข่าวของไอ้รปภ.คนที่ถูกหวย30 ล้านน่ะ ก็ได้ยึดเลิกลากับครอบครัวนะครับ แบ่งเงินให้กันแล้วก็ลงลูก ก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วตัวเขาเองก็ คือไปออกบวชอยู่ช่วงหนึ่งรปภ.คนนั้น คือเอาเป็นง่ายๆครับ โชคลาภ ที่ได้มาเป็นลาภลอยหรือเป็นสมบัติที่ได้มาเป็นบุญเก่าที่ท่านสร้างไว้ ท่านถึงได้ถูกหวยมหาศาลถูกหวยทรัพย์ใหญ่ แต่เมื่อท่านถูกหวยแล้วท่านต้องเข้าใจว่าคำว่าทุกขลาภก็คือว่า คน ที่เข้ามาหาเราหรืออะไรต่างๆที่ถูกหวยต่างๆที่ถูกหวยหรืออะไรต่างๆที่คนที่เข้ามาหาเรา คือไม่ได้เข้ามาหาเราเพื่อจะแสดงความยินดีหรืออะไรครับเข้ามาหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์ อะไรประมาณนี้เราต้องเข้าใจด้วยครับว่าสมมุติว่านักบุญพเนจรถูกหวย30 ล้าน ตอนนี้ยังไม่มีคนรู้จักนักบุญพเนจรหรอกครับ แต่มันจะมีคนเข้ามาหานักบุญพเนจรเองโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย กันแล้วครับจะมีคนหลั่งไหลเข้ามาเบอร์โทรมันก็หาได้ก็จะมีคนโทรมายืมเงินมั่งโทรมาเล่าความทุกข์และขอยืมเงินโทรมาเล่าความทุกข์และก็ขอเงินคือเอาเป็นว่าสัพพะบุญกรรมหรือความทุกข์ต่างๆเรามิสามารถช่วยเหลือใครได้หรอกครับแต่ถ้าเป็นโชคของเราที่ได้มาด้วยโชคฟุกอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นตัวเราครับส่วนทีนี้เจ๊อ๋อกับสามีเจ๊อ๋อก็ได้มาออกข่าวว่าเลิกกับสามีเสี่ยเต้ยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับโดยจ้างหย่านี่เป็นเงินจำนวน50 ล้านพร้อมเพชรพร้อมอะไรนั่นแหละครับรวมกันเงินสด30 ล้านแล้วก็พร้อมเพชรพร้อมอะไรจ้างหย่า ก็ออกมาว่าคือเจ๊อ๋อออกมาให้ข่าวว่าความคิดไม่ตรงกันเพราะว่าตัวเองชอบทำบุญแล้วเสี่ยเต้ยมาห้ามครับแล้วก็พูดออกสื่ออะไรบางอย่างทีนี้เอาเป็นว่าเสี่ยเต้ยเนี่ยก็ได้มาสวนกับเจ๊อ๋อละครับ ก็ได้มาออกสื่อเหมือนกันเพราะว่าทนมานานแล้วอะไรแล้วประมาณนี้เสี่ยเต้ยบอกนะครับ ก็เสี่ยเต้ยก็มาแฉแล้วครับพฤติกรรมของเจ๊อ๋อก็คือแฉ ออกกินเที่ยวได้เงินมาก็กินเที่ยวนักปาร์ตี้นะครับ นักปาร์ตี้ แล้วก็กลายเป็นว่าเสี่ยเต้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองนะดันไป เจอไปเผยรู้ความลับว่าเจ๊อ๋อคบกับไอ้นายแบบนายแบบอะไรต่างๆนะครับแล้วเขาไปจับได้พอจับได้ คือเขาก็บอกว่าเขาทนพฤติกรรมไม่ไหวกับการสร้างภาพที่เป็นนักบุญอะไรประมาณนี้ การสร้างภาพที่เป็นนักบุญ คือส่วนตัวเจ๊อ๋อเนี่ยก็ออกเที่ยวปาร์ตี้ทุกคืนเขาก็บอกว่าเขาก็ คือเขาก็ทนไม่ไหวครับแต่เขาบอกว่าเขาก็ได้เงินมาแค่30 ล้าน เป็นเงิน ที่ซื้อหวยร่วมกันครับเป็นเงินสิน เขาเรียกว่าสินสมรสโอเคถ้าถูกลอตเตอรี่ก็คือซื้อร่วมกัน ถ้ายังเป็นสามีภรรยาจดทะเบียนกันเสี่ยเต้ยก็มีเงิน มีเงินส่วนนั้นที่ควรจะได้แต่เขาบอกว่าเขาขอมาแค่30 ล้านขอมาแค่30 ล้านส่วนพวกเพชรพวกทองพวกอะไรเนี่ยเป็นของเขาเสี่ยเต้ยบอกนะครับ ก็เป็นส่วนที่เสี่ยเต้ยออกมาให้ข่าวก็ไปอาจจะเป็นเรื่องจริงในบางส่วนแต่จำไว้ครับ เงินจำนวนมหาศาลความโลภของคนเราที่ได้มาเป็นลาภลอยมาเป็นบุญเก่าที่ทั้งของคนทำร่วมกันมาก็แบ่งกันก็ถูกต้องแล้วครับแต่ไอ้ส่วนต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปทำอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ก็คือเจ๊อ๋อจะไปเที่ยวไปกินไปมีอะไรจนต้องเลิกลากันก็คือเอาง่ายๆครับ พอร่ำรวยมาด้วยกันหรือ บุญมันทำมาแค่นี้แหละครับก็ต้องแยกย้ายกันไปโดยส่วนตัวแล้วก็ทางเสี่ยเต้ยเนี่ย หลั่งน้ำตาออกมาด้วยคืออาจจะเกิดความรักหรืออะไรเพราะว่าเจ๊อ๋อเองแกเองก็มีอายุประมาณ50แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับก็เขามาออกให้ข่าวว่าคือหนึ่งเจ๊อ๋อเนี่ยสร้างภาพในเรื่องการทำบุญอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือมีผู้ชายใหม่อะไรประมาณนี้คุยกับผู้ชายเป็นนายแบบ คืออาโกโก้หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจคือเขาพูดมาตามนั้นแหละครับเอาเป็นว่าถ้าพูดผิดก็ขออภัยก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับถ้าเจ๊อ๋ออยากไปกินไปเที่ยวหรืออะไรยังไงแล้วก็แบ่งเงินกันไปนะครับ เอาเป็นว่า รักแท้มันไม่มีความยั่งยืน รักแท้มันห้ามอำนาจของเงินไม่ได้ คือคนเราพอได้โชคลาภมาก็ลุ่มหลงในตัวเองครับ คือ ลุ่มหลงในเงินทองที่ตัวเองมีอยู่ ตอนมีเงินคนก็จะมายกยอปอปั้นคนก็จะมาหา คือต้องเป็นอุทาหรณ์สังคมแล้วครับว่าให้เรามองมุมความเป็นตัวตนของเราว่า คือหนึ่งตอนเราไม่มีเงินทองหรือไม่มีอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครอยากรู้จักเราหรอกครับ พอเรามีเงินทองหรือร่ำรวยขึ้นมาก็มีคนแห่แหนมา จำไว้อยู่อย่างหนึ่งครับแต่มันเป็นส่วนของสิทธิของเจ๊อ๋อและก็เสี่ยเต้ยเขาพอ ถูกหวยกันมา90ล้านก็มีสิทธิ์ที่จะแบ่งเงินกันแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่เสี่ยเต้ยเขาบอกว่าเข้ามาแค่30ล้านพร้อมกับเพชร ที่เขาได้มาแต่แท้ที่จริงแล้วเขาในใจผมมองแววตานะครับความรู้สึกของเสี่ยเต้ยยังรักเจ๊อ๋ออยู่ก็คือตอนรักกันที่ตอนยังไม่มี90ล้านเนี่ยมันก็ดู happy ending แต่พอตอนมี90ล้านร่ำรวยก็มีแต่คนหลั่งไหลไปเจ๊อ๋อก็แจกเงินคือมุมของเสี่ยเต้ยบอกว่าเป็นการสร้างภาพนักบุญ ที่ไหนได้เอาเงินปาร์ตี้หรืออะไรยังไงเสี่ยเต้ยเป็นคนบอกเองนะครับจากไทม์ไลน์ข่าวที่เขาออกมาไลฟ์มั่งเพราะว่าเขาทนไม่ไหวที่เจ๊อ๋อเนี่ยไปออกรายการแล้วก็คือไปออกข่าวนะครับแล้วก็พูดทำนองว่าคือแบบเหมือนจ้างเขาหย่าอะไรประมาณนี้จ้างเขาหย่า แต่จริงๆแล้วเขาก็คือเห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างแหละครับคนเรามันลุ่มหลงพอมีอำนาจของเงินแล้วก็ร่ำรวยเงินทองมาแล้วจาก ลาภลอยโชคลาภลาภลอยใหญ่โชคลาภมาก็จะลุ่มหลงแล้วก็ ลุ่มหลงในตัวเองทั้งที่ผมบอกตรงว่ามันไม่ได้มีความสุขหรอกครับ คือในใจเจ๊อ๋อและก็เสี่ยเต้ยเองก็ไม่ได้มีความสุขหรอกฮะ ก็ต้องมีอะไรอยู่ในใจเพราะว่าคนที่เข้ามาหาไม่ได้รักจริงครับมาหวังเพื่ออยากจะได้เงินทองแค่นั้นเองไปถามคนที่มาหาว่าเอ้ยอยากมาหาเจ๊อ๋อเพื่อมาแสดงความยินดีหรืออะไรแต่ไม่ใช่ครับมาหวังเพื่อเงินทองเพื่อมากินมาขอมาใช้ แต่ถามว่าถ้าเงินหมดแล้วใครอยากจะเข้าใจใกล้ตัวเรามั่งล่ะครับเหมือนตัวผมถ้าสมมุติว่าถ้าตัวผมอะร่ำรวยขึ้นมาแล้วมีคนเข้ามาหามาหามาขอเงินยืมเงินและอยากมากินมาใช้ แต่ตอนที่ผมไม่มีเงินทองไม่มีอะไรไม่มีใครโทรหาผมเลย เอาเป็นว่าความจริงใจน่ะ มันอยู่ที่อำนาจของเงินครับ แต่กลายเป็นว่าอำนาจของเงินมันหมดความจริงใจนั้นก็หายไปคนที่มาหาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หวังว่าจะมายินดีหรือมาอะไรหรอกครับก็จะมาขอเงินมากินมาใช้ครับพอเราหมดเนื้อหมดตัวแล้วเขาก็จะ เฉยๆแล้วก็ตีจากไปนะครับและคำหนึ่งคำที่เขาจะพูดออกมาก็คือเอา ก็ มึงโง่เองอะที่อยากจะให้กูอะไรประมาณนี้ <laughs> ประเด็นนี้แหละครับ <laughs> เอาเป็นว่าเราอย่าลุ่มหลงในลาภยศเงินทองชื่อเสียงที่มันมีอยู่ก็คือสังคมเนี้ยเราหลอกตัวเองมาแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตั้งมั่นในความดีที่จะทำความดีแหละครับก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเจ๊อ๋อกับเสี่ยเต้ยครับเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่บางอย่าง ก็เป็นด้านจริงของสังคมด้วยนะครับเอาเป็นว่า มันเป็นความเชื่อและก็ความศรัทธาของคนเราคงห้ามใครไม่ได้คือมันสิทธิเงินของเขาเขาอยากใช้กินใช้หมดก็เรื่องของเขา แต่สังคม หลายๆคนให้มองเห็นครับอย่าได้ไปลุ่มหลง กับเงินทองที่ได้มาง่ายๆและก็คนจริงใจกับเราจริงๆมี เอาเป็นว่าเชื่อสิ่งนั้นครับ นะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ